สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนลครับ ยินดีต้อนรับทั้ง FC ใหม่ FC เก่าครับผม มื้อนี้มีภารกิจจับกุ้งครับ ตี 3 กว่าๆ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมนำกันนะครับ ว่าเพิ่นสิลากกุ้งมาขึ้นได้น้อยได้หลายปานใด เดี๋ยวไปลุ้นไปชมพร้อมๆ กันครับผม ตอนนี้กำลังลงลากครับผม กำลังไล่อวนลงลากอยู่ครับ ทีมงานมา 10 กว่าคนครับผม ทีมงานลากกุ้ง ทีมงานคุณภาพ อู้ กุ้งโดดยองแยงยองแยงพี่น้อง ใกล้สิฮอดฝั่งแล้วครับ ไล่กุ้งมาแล้วครับผม อีกจักหน้อยก็สิได้เอาขึ้นครับ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงข้างในครับ เห็นคนไล่กุ้งมา เห็นลางๆ ครับผม กุ้งมาแล้ว กุ้งมาแล้วครับ คุณ คนไล่กุ้งมาครับ อากาศเย็นๆ แบบนี้ หนาวดีขนาดเด้อพี่น้อง
พี่แมม เลื่อน
ลงน้ำ
เข้าไปหน่อยดิ เลื่อนอันเนี้ย ไอ้ที่ท็อป ที่ท็อป
กุ้งตาแดงจึ่งขึ่งอยู่ครับนั่น มีแต่กุ้งทั้งนั้นเลยครับ เต็มมายะอยู่
เห็นว่ามีพวกเก่งแกวิ่งมาทางนี้เหรอ
ครับ ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวจักหน้อยก็สิได้ตักขึ้นรถครับผม
รู้ว่าเราลำบาก
ตักขึ้นรถนะครับ
ดีนะกลางคืนนี่ถ้ากลางวันเรียบร้อย
ขึ้นรถแล้วครับ บาดนี่ เทมาเรื่อยๆ ครับผม กุ้งเต็มแล้วครับ เที่ยวแรกออกเดินทางครับผม ไล่กุ้งมาแล้วครับผม เที่ยวที่สองสิเอาขึ้นครับ
ดีนะกลางคืนนี่ถ้ากลางวันเรียบร้อย
ขึ้นรถแล้วครับ บาดนี่ เทมาเรื่อยๆ ครับผม กุ้งเต็มแล้วครับ เที่ยวแรกออกเดินทางครับผม ไล่กุ้งมาแล้วครับผม เที่ยวที่สองสิเอาขึ้นครับ เที่ยวที่สองเอาขึ้นรถแล้วครับ เกือบเต็มแล้ว เทมาเรื่อยๆเลยครับ กุ้งตัวงามๆสดๆเลยครับพี่น้อง
พี่ดอนติดท้ายไปด้วยเนี่ย ดูข้างบน
มาถึงลานคัดแล้วพี่น้อง นี่ครับทีมงานคัดกุ้ง ไล่กุ้งมาแล้วครับเที่ยวที่สาม บาทนี่ น่าสิเบิดอวน น่าสิได้ลากไม้อีกเที่ยวหนึ่งครับผม เที่ยวที่สามตักขึ้นรถแล้วครับ กุ้งเบิดแล้วพี่น้อง
แป๊บนึงนะ
เที่ยวที่สามได้หน่อยเดียวครับ ประมาณ200กว่าโลครับผม ออกเดินทางครับเบิดอวนล่ะ อวนสองเที่ยวแรก เข้าขึ้นแล้วครับ เกือบสิเต็มแล้วยังบ่พอ เดี๋ยวไปเอามาใหม่ครับผม เที่ยวสุดท้ายออกเดินทางไปแล้วครับ ตอนนี้กำลังเก็บอวนกันอยู่ แต่ก็สิแล้วเวียก ตอนนี้ตี 5เกือบ6 โมงแล้วครับ ตั้งแต่ตี 3สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม